Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ผมหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะรีวิวหนังสือเยอะนิดหนึ่งเพราะว่ามีโอกาสได้อ่านหนังสือหลายเล่มจบนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปคือผมรู้จักกับผู้เขียนท่านหนึ่ง ก็คือคุณณภัทรนะ คุณณภัทรก็กรุณา inbox มาหาผม แล้วก็บอกว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ จะอยากส่งหนังสือเล่มนี้มาให้อาจารย์อ่านนะครับก็เลยได้มีโอกาสอ่านนะก็เป็นหนังสือที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านแน่นอนนะครับชื่อหนังสือคือโมงยามแห่งความสิ้นยินดี คนเขียนคือคุณกิติศักดิ์คงคาแล้วก็คือคุณณภัทร สัตยุทธนะครับก็คุณณภัทรเนี่ยครับหรือผมเรียกว่าคุณบีนเนี่ยก็กรุณาส่งหนังสือเล่มนี้มา ธีมหนังสือเป็นแบบนี้ครับคุณกิติศักดิ์เนี่ยก็จะเล่าเรื่อง เอ่อประสบการณ์ที่ผ่านเป็นซึมเศร้านะครับส่วนคุณณภัทรเนี่ยก็เป็นนัก จะเรียกว่าอะไรเดียเป็นคนที่ มีความรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับ Cognitive Behavioral Therapy หรือ ซี บี ที ก็คือการเยียวยาจิตใจแล้วกันเอาง่ายๆนะก็เลยมันก็เลยเป็นหนังสือที่อ่านแล้วได้ได้ทั้งความรู้แล้วก็อ่านแล้วจะเรียกว่าอะไรน่าติดตามครับเพราะว่ามันจะสลับบทกันบทหนึ่งจะเป็นเรื่องของคุณกิติศักดิ์ที่ผ่าน ชีวิตมานะครับเล่าเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็อีกบทหนึ่งก็จะเป็นคุณณภัทรมาพูดถึงหลักการวิธีการเยียวยาวิธีการมองโลกอะไรอย่างเงี้ย อ่านแล้วเนี่ยผมได้ข้อคิดมาทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อก็เลยอยากจะนำมาฝากกับทุกคนในวันนี้นะครับ ข้อแรกครับเมื่อเราต้องเจอความโศกเศร้าเนี่ยเราจะมีกระบวนการ ห้า ระยะที่จะต้องผ่านไปนะครับก็ต้องพูดแบบนี้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับบางคนอาจจะกระโดดไปเลยเป็นระยะที่ สี่ ที่ ห้า เลยก็ได้นะแต่ว่า ห้า ระยะอันแรกก็คือ ตกใจและปฏิเสธนะคือไม่จริงไม่ใช่ อันที่สองคือโกรธทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยอันที่สามคือเรียกเจรจาต่อรองละว่าอ่ะถ้ามันเป็นแล้วจะยังไงนะครับ ถ้ามันถ้าอย่างนี้เป็นแบบนี้ดีไหม และอันที่สี่คือขั้นที่สี่คือเศร้าก็แบบเซ็งจังเลยแย่จังเลย แต่สุดท้ายมันจะวิ่งเข้ามาถึงการยอมรับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเคยเจอคนที่เขากำลังโศกเศร้าเสียใจก็อย่าไปแปลกใจว่าทำไมเธอถึงมีพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นกระบวนการนะครับแต่ในที่สุดมันจะวิ่งเข้าไปสู่การยอมรับนะ สองครับ เมื่อเรารู้สึกเศร้าเนี่ยลองจัดเวลาเพื่อให้โศกเศร้าโดยเฉพาะ จะช่วยทำให้เราไม่จมอยู่ความโศกเศร้านั้นมากจนเกินไป สังเกตเวลาเศร้ามันจะเศร้าตลอดเลยนะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็ร้องไห้นะ เพราะมันคิดแต่เรื่องนั้นทั้งวัน คือมันก็ไม่ มันก็ไม่ผิดธรรมชาติหรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้า ยิ่ง ยิ่งมันมีเรื่องเศร้ามากๆเนี่ย มันก็จะจมอยู่ตรงนั้นนาน ก็บอกวิธีการนั่นคือจัดเวลาไว้ เช่นอาจจะบอกว่าจะเศร้าช่วงเวลา บ่ายสองถึงบ่ายสามเท่านั้นอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นเนี่ยปล่อยตัวเองคิดให้เต็มที่ให้เศร้าเต็มที่เลย แต่พอเวลาอื่นเนี่ยสมมุติว่าพอถึงเวลาจะรู้สึกเศร้าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวเราค่อยเศร้าทีเดียวนะ แบบนี้มันก็จะทำให้จำกัดระยะเวลาการเศร้า แล้วก็ไม่ได้เป็นการกดตัวเองนะ ไม่ให้เศร้าเราต้องไม่เศร้ามันทำไม่ได้นะครับ มันเศร้ามันคือเศร้าอ่ะนะ สามครับ เรารักคนที่เราดูแลได้แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วย อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยแบกภาระใช่ไหม เช่นคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะไม่สบายนู่นนี่นั่นต้องดูแลนะ หรือหรือคนอื่นๆเนี่ยดูแลคนที่เรารักก็ได้ครับ นะครับ หรือรักคนที่เราดูแลได้ครับ เราเราก็แบบไม่อยากให้เขาป่วย ไม่อยากให้เขาเจ็บ ไม่อยากให้เขาไม่สบายอะไรเงี้ยได้ แต่ว่า คนดูแลเนี่ยหลายคนชอบไปโฟกัสที่ คนที่เรารักนะ คนที่เราดูแล โดยที่ไม่ยอมดูแลตัวเองนะ ไอ้อันเนี้ยไม่ดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในหนังสือเขาก็แนะนำว่าอย่าลืมดูแลตัวเราเองด้วย เพราะอะไรไหม ถ้าไม่ดูแลตัวเราเองเราไม่สบายไปนะ คนที่เราดูแลเขาก็เขาก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ เพราะนั้นเราต้องเหมือนเวลาเราขึ้นขึ้นเครื่องบินจำได้ไหมเขาจะมีคนประกาศว่าถ้ามันมีแรงกดดันเยอะเนี่ยออกซิเจนแมสแล้วก็คือหน้ากากออกซิเจนมันจะหล่นลงมาจากข้างบนนะ คุณใส่ตัวเองก่อนนะ ก่อนที่คุณจะไปใส่ให้เด็กๆ ใช่ปะ บอกไม่ได้ฉันจะต้องให้ลูกฉันก่อนปรากฏว่าใส่ให้เด็กได้แต่ตัวเองสลบไปลูกช่วยไม่ได้นะครับ เขายังเด็กอยู่นะครับ คุณต้องใส่ตัวคุณก่อนคุณถึงจะช่วยคนอื่นได้นะครับ สี่ครับ ถ้าเราล้มเหลวในบทบาทหนึ่งไม่ได้แปลว่าเราจะล้มเหลวกับทุกเรื่อง อย่าไปคิดอย่างนั้นฮะ บางคนโดนไล่ออกจากงานในเศร้าเซ็งเบื่อ แล้วก็บอกชีวิตฉันไม่มีค่า ไม่ฮะ ชีวิตคุณยังมีค่าอีกเยอะมากเลยครับ ใช่ครับ คุณล้มเหลวเรื่องงานใช่ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณต้องล้มเหลวเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องทุกเรื่องนะฮะ อย่าอย่าเพิ่งไปเหมาว่าเราจะล้มเหลวหมดนะครับ ห้านะครับ ระดับความกังวลเนี่ยมันคืออัตราส่วนระหว่างเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเป็นภัยฮะ หารด้วยความสามารถที่เราจะรับมือกับสิ่งนั้น แปลว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเป็นภัยมันสูงเนี่ย ความกังวลก็จะสูงใช่ไหม ในขณะเดียวกันถ้าความสามารถที่เราจะรับมือกับสิ่งนั้นมันต่ำ เพราะมันเป็นส่วนใช่ไหม ถ้ามันต่ำเนี่ย เราก็ยิ่งกังวลหนัก แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ตัวนั้นเนี่ยมันดูแล้วไม่ค่อยเป็นภัยเท่าไหร่ ความกังวลก็น้อย หรือ เรามีความสามารถในการรับมือสูงมากเฮ้ยถ้าเกิดขึ้นฉันจัดการได้ความกังวลก็น้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะจัดการความกังวลเนี่ยมันจัดการได้สองอย่างคือดูเหตุการณ์นั้นเป็นภัยสูงจริงหรือไม่ อันนี้อาจจะจัดการได้ยากนิดนึงแต่พิจารณาได้ว่าสูงจริงหรือไม่กับวันที่สองคือความสามารถในการรับมือถ้ามันสูงแต่ว่าถ้าเกิดความสามารถเรารับมือเราก็สูงตามด้วยความกังวลเราก็จะลดลงนะครับ หรือบางคนเห็นเห็นบางคนไหมเหตุการณ์ไม่ค่อยเป็นภัยเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าตัวเองรับมือไม่ได้เลยอ่ะความกังวลก็สูงเหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นเราต้อง manage สองตัวแปรนี้นะครับจัดการสองตัวแปรนี้ ข้อหกครับเวลาเรากังวลเนี่ยให้เราตอบคำถามสี่คำถามนะครับหนึ่ง เลวร้ายสุดมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าตอบเลยคิดให้มันเลวร้ายสุดๆเลย สองไอ้เลวร้ายสุดๆนั่นนะโอกาสจะเกิดขึ้นมากแค่ไหนบางทีมันเลวร้ายสุดเนี่ยฉันต้องถูกไล่ออกจากงานแน่เลย แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่ควรจะกังวลมากใช่ไหม อันสามอ่ะถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะจะรับมือได้ยังไงถ้าโดนไล่ออกจริงเหรอ ถึงแม้จะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็น่าจะมี ทางหางานใหม่ได้อ่ะอันนี้ก็คือการการที่เราจะรับมือ อันที่สี่ เราต้องเตรียมอะไรเพื่อลดความรุนแรงนั้น เช่น เราอาจจะต้องเก็บเงินไว้สักหกเดือนไหมเผื่อว่าถูกไล่ออกมา เราหางานไม่ได้ เราก็ยังมีเงินสำรองหกเดือนสามารถอยู่ได้อย่างเงี้ยก็คือการเตรียมการนะทำแบบนี้แล้วความกังวลก็จะลดลงไม่ใช่นั่งกังวลอยู่เมื่อไหร่ฉันจะโดนไล่ออกหรือเปล่าหัวหน้าเรียกชื่อทีก็ผวาอะไรเงี้ยอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์ไงนะครับคิดคิดสี่เรื่องนี้แล้วจะช่วยได้นะครับ ข้อเจ็ดนะครับความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากที่เราเข้าใจตัวเองครับ ทำไมคนคบกับเราก็ชอบชอบทิ้งเราอะไรเงี้ยเป็นเพราะเราไม่รู้จักตัวเราเองไงเราลองรู้ ทำความเข้าใจตัวเองให้มากๆครับ เข้าใจตัวเองเราจะรู้เลยว่าข้อดีข้อเสียเราเป็นยังไงนิสัยเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับจะดีนะครับ ข้อแปดครับทำผิดต้องรู้จักขอโทษครับ แล้วถ้าอีกฝ่ายทำให้เราไม่พอใจก็ต้องบอกเขาครับสมมติชีวิตคู่นะ คุณนัดกับภรรยาคุณแล้วคุณหรือสามีคุณก็ได้นะแล้วแต่ว่า คู่คู่ชีวิตคุณเป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยคุณมาสายใช่ไหมคุณต้องขอโทษเขานะว่าเฮ้ย ขอโทษทีเรามาสายนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำผิดเช่นเขาเป็นคนมาสาย เราต้องบอกเขานะ ว่าเออเฮ้ยเราไม่ค่อยไม่ค่อยแฮปปี้เลยอะเราไม่ค่อยชอบเลยอะที่เธอมาสายเพราะว่ามันทำให้เสียเวลาเลยอะไรก็ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ย คนอื่นทำทำ ไม่ถูกใจเราเนอะเช่นเขามาสายเราก็นิ่ง แล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆคุณเป็นไงคือไม่เป็นไรก็ดีครับถ้าไม่เป็นไรจริงๆก็ไม่มีอะไรนะแค่มาสายก็มองข้ามๆไปเถอะก็ก็ไม่ไม่มีอะไรก็ดีแต่บางคนไม่ใช่บางคนเก็บแต่ไม่บอก ผมเคยดูหนังหนังเกาหลีเรื่องนึงจำไม่ได้เรื่องไหน คือ ก็เป็นคู่สามีภรรยาเป็นเป็นพ่อแม่นางเอกมั้ง อยู่ด้วยกันจนเกษียณนะ วันที่เกษียณปุ๊บ ภรรยาขอหย่าไอ้สามีก็งงว่าอะไรอ่ะทำไมอ่ะเขาเพิ่งเกษียณเนี่ยขอหย่าภรรยาก็บอกเขาอดทนมานานแล้วกับการที่แบบสามีไม่ไม่มีระเบียบอ่ะ คือเหมือนกับกลับบ้านแล้วก็โยนถุงเท้าทิ้งแล้วเขาต้องคอยเก็บ ซึ่งถ้าเราดูเรื่องเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวรู้สึกมันเล็กๆเนาะมันแบบอะไรวะแค่เก็บถุงเท้าให้สามีมันอย่าหย่าเลยมันดูไม่ make sense แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งนี้มันสะสมของเขามา สามสิบสี่สิบ ปีครับ แล้วเขาไม่เคยบอกไงสามีก็ไม่เคยรู้ไงว่าไอ้การที่โยนถุงเท้าทิ้งเนี่ยมันทำความ อึดอัดใจให้ภรรยามาตลอด เวลา สี่สิบ ปีที่แต่งงานกันอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้ามีอะไรไม่พอใจก็ต้องบอกกัน ข้อ เก้า ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่พอใจกัน ถ้าไม่สื่อสารกันวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เนี่ยฮะที่ผมเล่าให้ฟัง หรือไม่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ที่แบบเป็นเพื่อนกันสนิทกัน แต่ว่าทำไมเคยมีเคยมีเคสแบบนี้เหมือนกันนะ อีกคนนึงก็หวังดีเนาะกินข้าวก็จะออกเงินให้เพื่อนอย่างเดียว แต่บางทีเพื่อนมันรู้สึกแย่ไง คือแบบเฮ้ยทำไมต้องออกเงินตลอดแล้วมันดูถูกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่านะครับคุยคุยกันเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราต้องขอออกว่ะเพราะว่าถ้าเกิดนายออกให้เราตลอดเวลาเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดนะ เรารู้สึกแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อย happy อะไรเงี้ยอ่ามันก็จะไม่เกิดเรื่องใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นทะเลาะกันวันนึง ฉันเลิกคบเลยเว้ยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรไงนะครับ ข้อ สิบ นะครับ เวลาจะสื่อสาร ให้บอกว่าเรารู้สึกอย่างไรดีกว่าบอกว่าเธอทำอะไร ภาษาอังกฤษคืองี้ I message กับ you message นะครับถามว่าทำไมครับยกตัวอย่างก่อน เวลาเขามาสายเนี่ยแทนที่บอกว่าทำไมเธอถึงมาสายนี่คือ you message you คือภาษาอังกฤษนะนะ คือบอกว่าเธอทำอะไร มันเหมือนกันการกล่าวกล่าวโทษเขานะแต่ถ้า I message คือเออเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยเวลาที่เธอมาสาย อย่างเงี้ยเขามีแนวโน้มที่อยากจะแก้ไขตัวเองมากกว่า ถ้าเราบอกว่าทำไมเธอถึงมาสาย เอ้า ฉันก็ต้องเป็นมีมีธุระทำของฉันสิ มันไม่ใช่ว่าฉันจะต้องมาตรงได้ตลอดนะ ฉันทำงานตั้งเยอะ คือคือเขาจะ defensive อะนึกออกไหมครับ เพราะว่าบอกว่าเธอทำอะไร อย่างเช่น บอกว่าเธอมาสายเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตำหนิอะเขาไม่อยากรับฟังมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ไม่อยากทนโดนตำหนิอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเขาว่าผมรู้สึกแย่ที่เวลาคุณมาสายอะไรเงี้ยเขาจะไม่เขาอยากให้เรารู้สึกแย่เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ สิบเอ็ด ครับ เวลามีความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยให้มองว่าเราอยู่ข้างเดียวกัน ส่วนความเห็นที่ไม่ตรงกันคือปัญหาที่เราช่วยแก้ อันนี้ผมเคยอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งเจอเหมือนกันนะครับ มันเป็นเทคนิคที่ผมว่าค่อนข้างดีทีเดียว คือบางทีสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยคิดว่าตัวสามีคิดว่าภรรยาเป็นศัตรู ภรรยาคิดว่าสามีเป็นศัตรูอย่างนี้ยากครับ อย่างนี้ไม่จบ แต่ถ้าเกิดสามีกับภรรยาที่ผมอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ก็เขาก็แนะนำนะ อีกเล่มหนึ่งเขาบอกว่า ทุกครั้งที่เขามีความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเขาจะบอกว่าเราอยู่ทีมเดียวกันนะ ทั้งสามีภรรยานี่อยู่ทีมเดียวกัน ไอ้ตัวที่อยู่ตรงข้ามเราอะคือปัญหานี่แหละไอ้ความเห็นไม่ตรงกันนี่แหละคือปัญหาเรามาหาทางออกร่วมกันดีกว่าว่าเราจะชนะไอ้ปัญหาข้อนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยคุณจะไม่ทะเลาะกัน ถึงแม้ว่าความเห็นไม่ตรงกันแต่คุณรู้เห็นว่าความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันคือ problem ที่พวกเราจะต้องจัดการพวกเราคือทั้งสามีและภรรยาหรือหรือหรือบริบทอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ต้องจัดการ สิบสองนะครับหนังสือมันเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้านะก็ภาวะซึมเศร้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ผมจำได้ผมเคยคุยกับคุณหมอนะครับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเคยเคยสัมภาษณ์ในรายการ Nopadol's Story ด้วยแหละนะครับถ้าใครไม่เคยฟังลองย้อนกลับไปฟังนะคุณหมอก็จะเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นอะไรเงี้ย คุณหมอจะบอกเลยว่าซึมเศร้าก็เหมือนโรคหวัดแหละเป็นได้ทุกคนแล้วอย่าไปอายว่าแบบเราซึมเศร้าเป็นโรคจิตแล้วไม่ใช่ซึมเศร้าเหมือนโรคหวัดเราเราเป็นหวัดเราอายไหมล่ะ เออเป็นหวัดแบบโดนตาหน้าไม่ไม่แต่ซึมเศร้าเนี่ยสังคมยังไม่ค่อยเข้าใจนะทำไมเธอมันอ่อนแอไม่ใช่ฮะเขาเป็นโรค เหมือนเป็นหวัดอะเวลาเราเป็นหวัดแล้วเราเดินไม่ไหวนอนซมมีใครเราว่าเราอ่อนแอไหมล่ะทำไมเธอแค่แค่นี้เดินไม่ได้ไม่อะเราจะเห็นใจเขาด้วยซ้ำว่าเออพักผ่อนเยอะๆนะ ซึมเศร้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับอย่าไปรู้สึกแย่รู้สึกดาวสำหรับคนที่เป็นเหมือนกันนะครับคุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เข้มแข็งด้วยผมบอกให้ว่าคนคนซึมเศร้าเป็นคนที่เข้มแข็งนะเพราะเขาต้องผ่านกระบวนการพวกนี้มันเหมือนคนเป็นหวัดอะ คนเป็นไข้หวัดนอนซมอะแต่เขาก็ยังยังลุกขึ้นมาทำงานได้คิดดูดิเขาเขาก็เข้มแข็งเรายังชื่นชมนะโอ้โหขนาดเป็นหวัดยังทำงานได้เหรอ ซึมเศร้านี่ทำงานทุกวันนะครับ เขาเข้มแข็งมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับต้องพูดแบบนี้ก่อนแต่ก็ไม่ไม่จริงครับว่าคนซึมเศร้าเป็นคนอ่อนแอไม่จริงนะครับ ถัดไปนะครับ สิ่งที่เราคิดไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เป็นจริงเสมอไปเพราะว่าบางทีเรา หลายคนอยู่ในภาวะซึมเศร้าเนี่ยเขาจะคิดว่าคนไม่รักเขาเขาจะคิดว่าเขาไม่มีค่าเขาจะคิดว่าในโลกนี้มีเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องบอกแบบนี้ด้วยว่า หรือหรือเตือนคนไม่ซึมเศร้าก็ก็ก็เหมือนกันนะต้องบอกว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่จำเป็นต้องเป็นจริงนะไอ้ที่เราคิดบางทีคิดเลยเถิดฮะ คนไม่รักไม่จริงฮะมีฮะเราอาจจะไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะรักแต่ว่าเราเราไปตีความหมายผิดหรือมันมีหลายสาเหตุครับแต่ว่าอย่าไปอย่าไปเชื่อว่าโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราดาวๆเนี่ยเราจะแบบทำร้ายตัวเองง่ายอ่ะคือจะคิดอะไรที่มันตัวเองแย่ตัวเองไม่ดีเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อความคิดนั้นฮะ ถัดไปนะครับ ข้อสิบสี่ครับการนอนหลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับสุขภาพกายและสุขภาพใจอันนี้ผมผมว่าสำคัญจริงๆนะครับถ้าใครมีปัญหาการนอนเนี่ยผมแนะนำ ถ้าถ้าอ่านพวกหนังสือที่แนะนำวิธีการนอนต่างๆ แล้วไม่ work เนี่ยหาหมอแล้วฮะ เพราะว่าสุขภาพกายก่อนเนี่ยผมเห็นชัดเลยนะตัวตัวผมนะถ้านอนดึกแค่วันเดียวเดี๋ยวนี้นะจามเลยฮะเขาเรียกว่าแพ้อากาศ และอีกวันหนึ่งเป็นวันที่เละเทะมากครับ มันจะอ่อนเพลียมันจะไม่อยากทำงานมันจะไม่อะไร แล้วใจนี่ใช่เลยฮะ ถ้าใครสังเกตอดนอนนะสังเกตนะใจมันจะไม่นิ่ง มันอาจจะมีแกว่งแบบบางคนก็จะโมโหง่าย ถ้าง่วงนอนคุณสังเกตตัวเองนะฮะคุณจะโมโหง่าย หรือถ้าใครไม่ไม่ออกมาเชิงโมโหก็จะแบบเป็น bad day อะเศร้าง่าย เซ็งง่าย หมดหวังง่าย มันมาจากเรื่องเรื่องการนอนฮะ นอนให้พอแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับเทคนิคการนอนนิดนึงข้อ สิบห้า อย่าใช้เตียงนอนทำอย่างอื่นครับ ถ้าเรานอนไม่หลับให้ลุกจากเตียงไปดีกว่าทนนอนอยู่บนเตียงแบบไม่หลับ คืองี้ คำว่าอย่าใช้เตียงนอนทำอย่างอื่น เช่น เอาคอมมานั่งดูบนเตียงนอนไม่ไม่ดี เอางานมาทำบนเตียงนอนไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายเราจะจะจะรู้ว่าถ้าถึงเตียงนอนปุ๊บเราจะหลับไง ถ้าเราเอาเตียงนอนไว้ใช้นอนอย่างเดียวเนี่ยร่างกายจะรู้เลยนะ ผมโชคดีที่ผมไม่ได้เอาเตียงนอนไว้ใช้ทำอะไรนอกจากนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหัวถึงหมอนผมหลับเลย แต่มีบางช่วงที่ผมไม่หลับแล้วพลิกไปพลิกมา ซึ่งผมอ่านหนังสือก็บอกเออไม่ได้ ถ้าคุณจะพลิกไปพลิกมาคุณลุกไปทำอย่างอื่นเลย แล้วเดี๋ยวแล้วมัน work จริงๆ ผมเคยมีบางวัน มันมีเรื่องกังวล นอนไม่หลับพลิกไปพลิกมา ถ้าไปแต่ก่อนเนี่ยพลิกเป็นชั่วโมงเลยฮะแล้วอยากจะหลับมันไม่หลับหรอกครับ แล้วมันไม่ดีเลยมันจะมันจะเป็น bad experience หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีว่าหัวถึงหมอนแล้วนอนไม่หลับ ไม่ใช่ ลุก แล้วตอนหลังผมทำฮะถ้าวันไหนนอนไม่หลับแป๊บเดียวนะ ผมลุกแล้วผมไม่อ่านหนังสือ แล้วกลับมานอนหลับเลยครับนะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองเชื่อลองใช้วิธีการนี้ดูก็แล้วกันนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะ ถ้า work ก็ก็ดี ถ้าไม่ work ก็ลองหาวิธีใหม่ สิบหก นะครับ ประสิทธิภาพของการนอนคืออัตราส่วนระหว่างเวลาที่เราหลับต่อเวลาที่เราใช้บนเตียง คืออย่างผมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร ขึ้นเตียงปุ๊บก็ไม่เกิน ห้า นาทีก็หลับแล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่แบบต้องนอนพลิกไปพลิกมา สอง ชั่วโมงอ่ะ ซึ่งไม่ควรทำอย่างที่เราคุยอ่ะ อย่างเงี้ยประสิทธิภาพการนอนไม่ดีฮะ เพราะว่าไอ้ตอนที่เราหลับเราอยู่บนเตียงอยู่แล้วไง แต่มันมีเวลาที่ไม่หลับอยู่บนเตียงตั้งเยอะ หรือว่าใครชอบดูทีวี เล่นมือถือ หรือทำอย่างอื่นบนเตียงโดยที่ไม่นอนอ่ะไม่ดี แม้กระทั่งผมชอบอ่านหนังสือผมก็ไม่ได้อ่านบนเตียงนะครับ ผมอ่านกับเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งที่ผมซื้อมาไว้อ่านหนังสือข้างๆเตียงผมนั่นแหละ แล้วผมอ่านจนกระทั่งผมง่วง แล้วพอง่วงผมก็วางหนังสือแล้วผมก็เดินไปนอนนะครับ ลองลองดูนะครับ สิบเจ็ด ครับ ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องพยายามมากจนเกินไปครับ บางเรื่องของวันนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันหลังบ้างก็ได้ คือคือ ผมเคยเคยอ่านหนังสือหลายเล่มเขาก็แนะนำแบบเนี้ย คือบางทีเนี่ยพยายามพยายามฉันต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จวันนี้อะไรเงี้ย คือบางอย่างอะ เข้าใจแหละมันทำมันก็ทำไม่เสร็จอยู่ดีอะ ปล่อยบ้าง ผมไม่ได้บอกให้ปล่อยทุกเรื่องนะ แต่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเสร็จวันนี้ก็ ให้วันให้ตัวเราวันพรุ่งนี้จัดการอะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็เราก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ เราก็ทำมาทั้งวันแล้วก็ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันหลังมั่งก็ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงนอนเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะพูดง่ายทำยากผมรู้สำหรับคนที่นอนไม่หลับอ่ะมันอดคิดไม่ได้ก็ผมผมใช้วิธีนึงนะ ไม่ได้เขียนในหนังสือเล่มนี้นะ Gratitude Journal ผมจะจดก่อนนอน สาม ข้อ พูดแล้วพูดอีกนะ บางคนอาจจะฟังจนเบื่อแล้วก็ได้แต่ว่ามัน work จริงไง ก็อยากทำแล้วมันทำแล้วมัน work ก็ อยากให้คนอื่นลองอ่ะแค่นั้นเองครับ มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ก็ได้ฮะ เขียนสิ่งดีๆ แล้วมีคนถามวันก่อนโพสต์เรื่องนี้ไป อาจารย์มันนึกไม่ออกเลยสิ่งดีๆอ่ะ อะไรก็ได้ครับ ได้กินข้าวก็ดีแล้วครับ ได้หายใจเอาอากาศเข้าปอดอย่างสดชื่นก็ดี ไม่สดชื่นก็ได้เอาได้หายใจเป็นปกติก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งให้เขียนได้อยู่แล้วล่ะสามข้อ ผมเขียนประจำอัดพอดแคสต์เนี่ย เป็น moment ที่ดีของผมครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ ข้อ สิบแปด เราเลือกไพ่ในมือไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเล่นไพ่ในที่มีในมือได้ เข้าใจคำว่าเล่นไพ่ในมือไหมคืองี้ มันจะมีชีวิตเรามันจะมีสองอย่างคือดวงอ่ะสิ่งที่เรา control ไม่ได้กับสิ่งที่เรา control ได้ เวลาเราจั่วไพ่มันเล่นไพ่นะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ไพ่ดีไม่ดี ไม่รู้ แต่ว่าพอมันอยู่ในมือเราเราเราสามารถจะเล่นได้แล้วว่าจะเล่นยังไงกลยุทธ์ยังไง เหมือนกันนะชีวิต บางทีเราเกิดมาจนเกิดมารวยเกิดมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่ดี อันนั้นนะคือไพ่ที่ ที่ที่จั่วขึ้นมา เลือกไม่ได้ครับ ว่าเราจะอยากจะเกิดมารวยมันมันเกิดไม่ได้ไง แต่เราเกิดมาสถานะนี้แล้วอ่ะเราจะเปลี่ยนจากสถานะนี้ให้มันรวยขึ้น ให้มันมีความสุขมากขึ้นทำได้ยังไงนะครับทำง่ายทำยากก็ต้องทำถูกไหม ก็โฟกัสที่ตรงนั้นอย่ามานั่งคิดว่าฉันเกิดมาจนอะไรเงี้ยมันมันมันช่วยอะไรเราไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าการเกิดมารวยมาจนไม่มีผลนะมันมีผลไงก็เหมือนไพ่ในมือแหละ บางคนเนี่ยจั่วมาแล้วมันมีแต่ไพ่ดีๆ มันก็มีโอกาสชนะสูง บางคนจั่วมามีไพ่ไม่ดีก็โอกาสชนะต่ำแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสนะครับ ก็ก็ต้องทำจากเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะมันเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้กำลังใจว่าเราก็ก็ ไปไปแก้เรื่องตอนเกิดไม่ได้ แก้หลาย ๆ เรื่องไม่ได้เราแต่ก็มีอีกหลายเรื่องที่เราจัดการได้นะครับ ข้อ สิบเก้า นะครับ การให้อภัยคนอื่นไม่ได้แปลไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำเพื่อคนที่เราให้อภัยนะฮะ แต่เป็นสิ่งที่เราทำเพื่อความสงบในใจตัวเองสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันให้อภัยเขาไม่ได้เนี่ย คุณต้องคิดใหม่นะครับ เอาเอางี้แล้วแต่คุณกันแล้วกัน แต่ว่าผมอยากจะให้คิดว่าไม่ได้ช่วยคนนั้นนะ การที่เราให้อภัยเขาไม่ได้แปลว่าการสิ่งที่เขาทำถูกต้องนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะลืมสิ่งที่เขาทำกับเรานะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ มันคือการทำให้เรามีจิตใจที่สบายขึ้นเท่านั้นเอง เรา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 ให้อภัยเขาเขาไม่ได้รวยขึ้นนะเขาไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าเราไม่ได้ approve ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำตกลงเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ใช่เลยนะครับ ทุกอย่างยังถ้าเขาทำอะไรไม่ดีกับเราก็ยังคงไม่ดีกับเราเหมือนเดิม เพียงแต่เราเลิกที่จะมาทำร้ายตัวเราเองแล้วเท่านั้นเองนะครับ ข้อ ยี่สิบ นะครับ ความโกรธเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ แต่การกระทำหลังจากโกรธต่างหากที่สำคัญและเราควรจะควบคุมได้ คือโกรธไม่แปลกเราบอกห้ามโกรธมันห้ามไม่ได้ โกรธคือโกรธฮะ แต่ว่าเราสามารถ manage ได้ว่าหลังจากโกรธแล้วอ่ะคุณจะขว้างปาข้าวของ คุณจะด่าออกสื่อสาธารณะ หรือคุณจะคลามคลามดาวได้ หรือว่าทำให้ตัวเองสงบได้ หรือตระหนักรู้ได้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเรามาฝึกตรงนั้นดีกว่าฮะ แต่จริงๆลักษณะของการโกรธนะถ้าเราทำใจได้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็จะตัดชนวนได้ บางทีเนี่ยสังเกตอาการก็รู้ฮะว่าเฮ้ยไหล่เริ่มตึงแล้วคิ้วเริ่มขมวดแล้ว ถ้าคุณรู้ว่าอีกไม่นานคุณจะโกรธนะแนะนำนะเดินไปที่อื่น อย่าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนานมันจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ อ่ะยี่สิบเอ็ดครับลองเปลี่ยนบทบาทจากคนขับมาเป็นผู้โดยสารดูบ้าง ชีวิตเราเราไม่จำเป็นต้องควบคุมได้ทุกเรื่อง ลองเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้สังเกตการดูบ้าง คือบางคนเนี่ยชอบชอบคิดตัวเองเป็นคนขับ เพราะนั้นทุกอย่างจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างที่ตัวเองคิด แล้วมันก็เหนื่อย แล้วมันก็เครียด แล้วบางทีมันไม่เลี้ยวตามที่เราสั่งอีกต่างหากทำไมฉันทำมาเยอะขนาดนี้ทำไมมันไม่ได้ผลนะทำไมมันไม่ได้เป็นได้ดังใจทำไมมันไม่ได้แบบนั้นแบบนี้ ซึ่งแบบนี้เราก็เหนื่อยเราก็เครียดเราก็สุดท้ายก็ซึมเศร้าลงไปเงี้ย เป็นผู้โดยสารนะปล่อยบ้าง ผู้โดยสารคือคุณนั่งเฉยๆชมวิวเป็นผู้สังเกตการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะก็เป็นผู้โดยสารว่าตอนนี้เรากำลังโกรธเนาะตอนนี้เรากำลังเศร้า ตอนนี้เรากำลังอิจฉา ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย อีกอารมณ์ที่เราสังเกตเห็นนะมันจะลดลงนะครับ อ่ะยี่สิบสองครับ ถ้ามีความทุกข์เรื่องใดเนี่ย พอเราพูดถึงความทุกข์นั้นออกมาแล้ว ให้ต่อด้วยคำว่าแต่ก็ยัง สมมุตินะโดนไล่ออก เราโดนไล่ออก แต่ก็ยัง จุดๆๆเพิ่มไป อย่างเช่น เราโดนไล่ออก แต่เราก็ยังมีเงินเก็บเพียงพอ เราโดนไล่ออก แต่เราแต่เราก็ยังสามารถไปสมัครที่อื่นได้ เราโดนไล่ออก แต่ก็ยังดีนะที่เรายังมีครอบครัวอยู่เคียงข้างเราเสมอ แบบนี้จะจะจะดีขึ้นฮะจำไว้คำว่าแต่ก็ยังนะครับ และยี่สิบสามนะครับ รู้จักบอกกับตัวเองว่าฉันเพียงพอแล้วฉันพอใจ อันนี้ครับเป็นเขาเรียกมนตราหรือว่าคาถาที่จะช่วยให้เรามีความสุขได้ง่าย ถ้าเราเพียงพอนะ เราจะไม่ทุกข์หรอก ถ้าพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่นะ เราจะเราจะทุกข์ได้น้อยนะครับ โอเค วันนี้คงใช้เวลารีวิวยาวนิดนึง แต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งนะครับ โมงยามแห่งความสิ้นยินดี เขียนโดยคุณกิติศักดิ์คงคาและคุณณภัทรสัตยุทธนะครับ ก็ลองไปหาอ่านดูได้ น่าจะมีจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วไปนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.